เจริญพรครับ ยิ้มกันหรือยังวันนี้ หัวเราะยัง หัวเราะนี่ขาดทุนนะ เพราะหัวเราะนี่บอกถ้าหัวเราะเมื่อไหร่นี่กินข้าวอร่อย หน้าบึ้งเมื่อไหร่นี่ข้าวบูด จะได้ยินป่ะ บูดตั้งแต่ยังไม่กินนี่ข้าวบูดใช่ป่ะ <laughs> พูดถึงหน้าบูดนะเคยได้ยิน เคยได้ยินตำนานขนมจีนบอกว่าเจ๊ โหด กินหน้าเจ๊โหดคือหน้าตาแกนี่แบบ เหมือนกับว่าแกไปทำโบท็อกมา หน้าแกจะตึงแกจะบึ้งอยู่งี้เหมือนกับยักษ์เป็นยักษ์ตลอดเป็นอย่างนั้น แต่ว่าขนมจีนแกเนี่ยอร่อยอร่อยขนาดไหน หรือว่าเปิด 10 โมงเนี่ย ไม่เกินบ่ายโมงก็หมดละ ขนาดนั้นอ่ะบางคนต้องไปแบบรอ แต่แล้วก็ทำแค่นั้นด้วยได้ทำกำลังอะไรมากแต่ว่าอร่อย บึ้ง นี่มันต้องอาศัยบุญนะ ปกติหน้าบึ้งโอ้เหมือนมากินหรอกมา <laughs> อร่อยแค่ไหนก็ไม่กินมันหน้าบึ้งอะไรอย่างนี้ งั้นวัดเราก็เหมือนกันนะต้องทำยังไง ต้องทำหน้า ยิ้ม ก็เมื่อวานก็ <coughs> ไปเช็คความถูกต้องของแปลนอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ที่หลวงพี่เอาให้ดูใช่ไหมก็จะเป็นห้องโล่งๆกว้างๆเนี่ย พอเมื่อวานเนี่ยเดินไปเดินมาเฮ้ยทำไมมันแคบจัง <laughs> เดินไปเดินมารู้สึกมันแคบเลยนะ ทำไมถึงแคบรู้ไหมครับเพราะว่า พอเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่เทปูนเขาทุบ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 ไปแล้วก็ปรับพื้นใหม่ทีนี้เขาก็เทปูนพื้นราบเทเพื่อจะยกพื้นให้มันสูงขึ้น แล้วเพิ่มความหนาของปูนของห้องเราพื้นห้อง ให้สูงขึ้นแล้วก็ปรับระดับให้มันเสมอ เมื่อวานก็เทเสร็จละ ก็ห้องน้ำตอนนี้ก็เริ่มจะก่อผนังแล้วนะก็โบกโบกอ่ะภาษาช่างก็เรียกโบกละเริ่มเข้ามุมเข้าล็อกแล้วก็จะเริ่มเอาปูนฉาบละ ฉาบแล้วก็จะโบกแล้วก็เตรียมขึ้นห้องน้ำ ส่วนห้องใหญ่นะห้องใหญ่เราที่เห็นโล่งๆอ่ะก็เริ่มพอเมื่อวานตกลงแปลนลงตัวเสร็จใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็ จะเริ่มกั้นห้องละ พอกั้นห้องเสร็จแล้วก็จะแบ่งสัดแบ่งส่วนตามที่เอาแปลนให้เราเห็นเนี่ยมีห้องครัวห้องหลวงปู่ห้องฉันห้องปฏิบัติธรรมแล้วก็ห้องพักพระ ก็จะแบ่งสัดแบ่งส่วนผมเมื่อวานไปดูโอ๊ย มันแคบนี้เข้าไปอยู่ได้ไหมเนี่ย <laughs> แคบจริงนะแต่ว่าแค่ห้อง2 เมตรเนี่ยป้าว่ากว้างไหม2 เมตรแค่นอนนี่ก็เกือบสุดหัวแล้วนะ ใช่ไหมถ้านอนเนี่ย2 เมตรเนี่ยนอนนี่เกือบสุดหัวแล้วเนี่ยประมาณเนี้ย เล็กมาก <laughs> พอไปดูเฮ้ยมันเล็กจังนะ เพิ่งรู้ว่าเล็กก็ตอนนี้เลยนะ4,000นี่ไปประมาณเล็กนิดเดียวเองนะ ก็เมื่อวานก็ไปดูรายละเอียดแล้วก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าจะปรับตรงไหนไหมอะไรไหมเมื่อวานที่นั่นหลักๆก็คือเรื่องของ stage พระนะ stage พระกับองค์พระองค์พระเราจะเอาองค์พระนี้ไปไงแค่นี้คนนึงได้ว่าไอ้ที่คานที่เราอยู่อ่ะที่วัดใหม่เราอ่ะคานมันสุดไม่ใช่สุดดิคานมันเตี้ยคานมันเตี้ยกว่าปกติ <laughs> อย่าว่าสุดนี่จะซวยเลย <laughs> ไม่ใช่สุดนะคานมันเตี้ยกว่าตัวเนี้ยถ้ายิงจากพื้นขึ้นไปเนี่ย2.50 เมตร แต่ว่าที่นู่นอ่ะคานเนื่องจากว่าคานมันหนามากเลยคานมันโดยมาตรฐานคานที่หลวงพี่เห็นหลายๆตึกอ่ะมันประมาณ60 เซน ประมาณ60ถึง50แล้วก็จากพื้นขึ้นไปถึง เพดานเนี่ยมันก็ประมาณ3 เมตร3 เมตรฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คานมันหนามาสัก60ถึง65นะ มันก็จะกินพื้นห้องหรือว่าฝ้าเพดานเรามันก็จะกินไปเยอะเหมือนกัน อยู่ที่นู่นก็เหมือนกันนะจะเอาเตียง2ชั้นขึ้นทีนี่ต้องดูว่ามันตรงคานหรือเปล่า <laughs> ก็ต้องดูฉะนั้นเวลาจะประกอบห้องอะไรโอ้ช่างเขาก็ละเอียดนะบางทีหลวงพี่อยากได้ตัวนี้หลวงพี่ครับบางทีมันจะไปติดคานนะมันจะอย่างงี้อย่างงี้เขาคำนวณให้ทุกตารางนิ้วเลยนะตารางเซนนะเพราะไม่ใช่เซนนี่เขาเรียกมิลแล้วกันเพราะที่สัดส่วนที่คุยกันเนี่ยคุยเป็นมิลลิเมตรนะก็คือเวลาคุยก็400มิล500มิลอันนี้ก็คือ5เซน60เซนอะไรเงี้ย ประมาณนั้นอ่ะมันก็จะ มันเป็นมิลลิเมตรเลยฉะนั้นเมื่อวานก็ถือว่าลงตัว99ละ 99.9 เลย ใกล้จะ 100% แล้วนะก็เหลือแก้ไขบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับทีนี้ก็ลงรายละเอียด 100% ถ้าตามกำหนดเขาก็ เมื่อวานก่อนที่ประชุมใช่ไหมครับเขาก็เอาวัสดุมาพื้นมาให้ดูพื้นแล้วก็เอาพื้นหน้าห้องพื้นห้องครัวพื้นห้องปฏิบัติธรรมแล้วก็พื้นโดยรวมทั้งหมดแล้วก็ผนังห้องน้ำผนังกับพื้นนี่ก็จะคนละอย่างกันนะกับผนังห้องน้ำกับพื้นก็เอามาให้ดูก็โอเค ก็หลายๆอย่างก็ถือว่าลงตัวนะครับส่วน เพดานนะเพดานเราก็ยังคงความเป็นฮ่องกงไว้นะครับคืออะไรรู้ไหม คือเพดานมันก็เป็นเพดานฮ่องกงอ่ะคานมันก็เป็นคานฮ่องกงพี่ก็เลยคงไว้ให้รู้ว่าเนี่ยมาถึงฮ่องกงแล้ว แล้วนั่งสมาธิก็ไม่ต้องกลัวว่าคานหายไปไหนนะนั่งมองคานด้วยถ้านั่งไม่ดีเผื่อคานหล่นใส่เงี้ย ก็ยังคงคานไว้ <laughs> ไม่ได้เพิ่มครับก็คือที่เรา เห็นน่ะก็คือคานหลักๆมันเนื่องจากว่าตึกที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นตึกโครงสร้างใหญ่พอโครงสร้างใหญ่แล้วรถ10 ล้อวิ่งทั้งวันดังนั้นคานเนี่ยความหนาของคานนี่ใหญ่กว่าเสานี่อีก มันจะความหนามันความกว้างมันจะกว้างกว่าเสานี่หน่อยฉะนั้นเวลาเนี่ยคานมันก็จะมีความถี่เวลาไขว้อะมันก็จะไขว้ไม่เหมือนกันด้วยฉะนั้นบางทีนั่งมองก็เลยถ้าจะเอาคานถ้าตอนแรกกะว่าจะตีฝ้าถ้าตีฝ้าเมื่อไหร่ปุ๊บเราได้ห้องแบบเตี้ยๆต่ำๆก็เลยอ่ะงั้นก็ปล่อยเลย เป็นคานเปลือยเป็นห้องเปลือยเห็นขึ้นไปเลยเสร็จแล้วก็เน้นเป็นสีขาว ก็ให้ช่าง แล้วก็ให้มันเป็นสีขาวนะครับและอีกอย่างตรงนั้นน่ะของเราอ่ะมันจะมีท่อน้ำรู้จักท่อน้ำไหม ฉลาด <laughs> มันเป็นยังไงท่อน้ำ เนื่องจากว่าตรงนั้นน่ะเมื่อก่อนเขาวางโครงสร้างเป็นถังดับเพลิงเป็นตัวระบบเขาเรียกว่าอะไรระบบไฟไหม้อ่ะเป็นไฟไหม้ซึ่งเวลาถ้ามีควันมีอะไรนี่นะปุ๊บนะเอาละน้ำพุ่งทันที ก็จะมีตรงนั้นฉะนั้นเราก็ต้องรักษาโครงสร้างตัวนั้นไว้ด้วยแต่ที่จริงถ้าจะทำฝ้าก็ได้แต่ว่าให้ตัวนั้นมันจะเป็นติ่งออกมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยมันก็ได้แต่ว่ามันก็ต่ำฉะนั้นเราก็คงไว้เลยมันมีท่อน้ำสำหรับเดินท่อน้ำที่ระบบกันไฟไหม้ อยู่ก็เลย งั้นก็คงไว้นะส่วน อีกอย่างตึกของเราอ่ะตรงนั้นเป็นยังไงรู้ไหมตึกมันเป็นตึกโรงงาน ตึกโรงงานตึกพนักงานตึกออฟฟิศฉะนั้นไฟเฟยอะไรต่างๆเนี่ยความสวยงามมันก็มีแต่ในความสวยงามนั้นเราก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ยังไงฮะก็เป็นไฟรางเหมือนไฟโรงงานอ่ะ แต่เราเนี่ยว่าที่โรงงานทำวิชาไง ใช่ไหม เราก็เลยต้องคงให้โรงงานไหมอันนี้เราก็เป็นโรงงานเหมือนกันแต่มันเป็นโรงงานทำวิชาในอนาคตใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม มันดีอย่างนี้นี่เอง นะ <laughs> เราก็ดูดีนะพอเขาทำแปลนออกมาเห็นไหมเวลาเราดูอ่ะเขาทำแปลนออกมา 3D มา ก็สวยนะก็สวยถ้าเมื่อไหร่มองไม่สวยก็มองสักพักเดี๋ยวมันก็สวยใช่ไหมอย่างน้อยเป็นขาว พอมันจะขาว เอาแล้วเรื่องสวยนี่มันเป็นอย่างนั้นจริงนะถ้ามองผาดๆเผินๆบางทีมองแล้วไม่สวยนะแต่บางคนมองผาดๆเผินๆนี่สวยพอมองนานๆไปนี่ทำไมขี้เหร่ ใช่ไหมแต่บางคนมองยิ่งมองยิ่งสวยเหมือนกัน วัดเราเนี่ยยิ่งมองก็ยิ่งสวยนะ ยิ่งเสียตังค์สร้างนี่ยิ่งสวยใหญ่เลยใช่ไหมฉะนั้นมันมีหลายอย่างที่มันอยู่ดี นะ <laughs> นะครับฉะนั้นก็ถือว่าเข้ารูปเข้ารอยนะครับแล้วก็มุมทุกมุมก็ลงตัว ตอนแรกหลวงพี่ก็งงเอ๊ะเราจะเอามุมตรงไหนนะเป็นมุมของ ครูบาอาจารย์มุมของคุณยายตรงไหนมันจะลงตัวนะต่าง สุดท้ายก็ลงตัวหมดเลยเห็นไหมตรงอย่างห้องครัวห้องครัวก็อยู่ติดห้องน้ำพระซึ่งเมื่อก่อนตอนแรกนี้ก็ถกเถียงกันนะโอ้ยจะเอาห้องครัวไปไว้ตรงข้างหนีไฟ ช่างเขาก็บอกว่าหลวงพี่ถ้าตรงนี้มาไว้ตรงนี้นะมันจะต้องติดเครื่องอีกเครื่องนึงอ่ะเครื่องซึ่งมันจะต้องปั่นพวกขี้ขยะอะไรต่างๆที่เราเวลาล้างอ่ะมันจะต้องมาละลายตรงนั้นแล้วเสียงมันจะดังมันต้องมีมอเตอร์ตรงนั้นอ่ะ นี่ไปนี่มาสุดท้ายเอางั้นก็เลื่อนมาไว้ที่เดิมตรงนี้แล้วก็เอาห้องหลวงปู่เมื่อก่อนแทนที่ห้องหลวงปู่จะอยู่ตรงไอ้ที่ ข้างประตูตรงทางหนีไฟตรงฝั่งซ้ายเนี่ยเอาเราก็เปลี่ยนใหม่เอาห้องหลวงปู่ไม่ต้องอยู่ตรงนั้นก็มาอยู่ตรงนี้ก็ได้ห้องหลวงปู่ที่ใหญ่ขึ้น ก็เป็นห้องหลวงปู่ท่านก็จะนั่งคุมให้แล้วหลวงปู่น่ะนั่งนะท่านไม่ใช่ว่านั่งแล้วหันหน้าเข้าครัวอย่างนี้นะท่านนั่งอยู่มุมอย่างนั้นเลยเหมือนมุมตรงนั้นแหละแล้วก็ทำให้เข้ามุมแล้วทีนี้ท่านก็นั่งมองแล้วก็เห็นทางวัด เห็นทางวัดเลยนั่นก็ถือว่า ทุกอย่างลงตัวนะตัว ก็ยังไม่ลงตัวก็คือ ปัจจัยสร้างนะ นิดหน่อยนะครับก็ <laughs> มาช่วยกัน <laughs> มาช่วยกันเติมให้เต็มนะครับตามสัญญาที่คุยกันไว้ที่คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็ทำงานตามแผนเป๊ะๆเลยนะไม่คลาดเคลื่อนไม่มีการนั่นเลยเขาก็ลงงานแล้วก็ตามงานได้ดีมากแล้วก็เท่าที่ไปดูเนี่ยก็คือว่าหลวงพี่ลงตรงนี้นะเขาก็แจ้งล่วงหน้าว่าตรงนี้ทำถึงไหนถึงไหนก็เป็นไปตามนั้น นะครับดังนั้น คาดว่าปลายมกราเนี่ย ก็สามารถเข้าไปใช้ได้ เข้าไปใช้ในที่นี้ก็คือยังไม่เต็มร้อยหรอกเราอาจจะทยอยเอาของเอาอะไรต่างๆอย่างน้อยพระประธานเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวเต็มต้องไปละหลังปีใหม่เนี่ยพระประธานก็จะเข้าไปตั้งอยู่ เร็วนะแป๊บเดียวนี้ก็เดือน10แล้วใช่ไหม11 12เนี่ยประมาณเดือน12นี่โครงสร้างนี่ 80% แล้วนะเดือน12นะ 80% ในที่นี้ก็คือไฟทุกอย่างเริ่มลงไฟลงทุกอย่างแอร์เริ่มลงละ แอร์นี่จะลงตั้งแต่เดือนหน้านี้ก็จะลงแอร์แล้วนะปลายเดือนหน้านี้ลงแอร์ละ คือมันจะมีทั้งพอโครงสร้างเรียบร้อยครับมันก็จะเป็นไฟพอไฟลงปุ๊บเนี่ยแอร์กับไฟนี้ก็จะลงพร้อมๆกันเพราะไฟเรานะโอ้มีเยอะมากเลยนะ งงแน่เลยวันนี้สวิตช์นี้อยู่ตรงนี้ แล้วมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะไฟห้องปฏิบัติธรรมเรานะ มีอยู่ทั้งหมด4ระดับนะ4ระดับยังไง เดี๋ยวรอไปดูไปนั่งนะว่าเป็นยังไงอยู่นี่ปุ๊บมีเปิดปุ๊บปั๊บขยี้ตาไม่ทันใช่ไหมอยู่นู่นนะจะค่อยๆเปิด แล้วก็แสงจะค่อยๆเปิดม่านตาแค่โอ้ไม่ต้องขยี้ตาเลย เห็นไหมความพิเศษนะ นั่งอยู่หลวงพี่นั่งกดปุ๊บเนี่ยโอ้แสงค่อยๆลีมาแล้วก็สัพเพพร้อมไปด้วย เห็นไหม มีหลายอย่างนะ <laughs> แล้วก็ เรื่องทีวีทีวีก็จะมีข้างๆเนี้ยซ้ายขวาทีวีก็ดูได้สบายแล้วก็จะมีข้างๆตรงนั้นอีกจอหนึ่งเวลาเราปิดห้องปุ๊บเนี่ยก็ใช้ห้องนั้นเป็นห้องสอนห้องสื่อได้อะไรได้ก็ใหญ่คุมได้สบายมากนะครับ ส่วนไฟเฟยอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าลงตัวก็จะมีเมนหลักๆอยู่นะครับฉะนั้นอย่างหม้อทรงหม้อเสริมอะไรเนี่ยก็คงไม่ต้องวิ่งมาสับคัดเอาท์ ก็คำนวณไว้ให้เรียบร้อยว่าอันเนี้ยถ้าหม้อนี้เกินนี่ยกออกแล้วก็เตาในครัวเนี่ยก็คือหลักๆนี้ก็มีให้3แล้วนะ ให้3เตาละ นั้น3เตาซึ่งถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยมันประมาณ2เมตรใช่ไหมความยาวนี่มัน2เมตรกว่า2เมตรกว่าแต่อยู่นู่นน่ะ3เมตรคูณ3เมตรถือว่ากว้างไหม แล้วก็ระยะสูงนี่ก็สูง3เมตรแล้วนะสูง3เมตรบวกคานอีก60เซนในคาน60เซนนั้นยังมีตู้เก็บของให้อีกอย่างนั้นไม่ต้องห่วงเลยสบาย แต่ขนอะไรมาก็ขนมาเหอะทีเนี้ย ถ้ามันเก่าก็เราก็ทยอยบริจาคไป <laughs> ไม่ต้องวิ่งไปหยิบนะจัดอยู่ในครัวให้มันได้นะครับแล้วก็พอข้างครัวออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเป็นรูปคุณยาย ส่วนตัวนี้ก็กำลังแก้กำลังปรับเปลี่ยนอยู่ทำยังไงให้คุณยายได้สง่างามนะให้เป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็คุมบุญให้เราได้ก็อยู่ข้างครัวพอหลังจากถัดจากคุณยายไปปุ๊บก็เป็นห้องหลวงปู่ ห้องหลวงปู่นี้ก็จะทำให้เป็นห้องที่เงียบๆสงบใครอยากไม่อยากนั่งห้องแบบทำปุ๊บอ่ะสามารถมาเข้านั่งในห้องหลวงปู่ได้อะไรเงี้ยนั่งเงียบๆตรงห้องหลวงปู่นี้ก็จะไว้สำหรับต้อนรับพระผู้ใหญ่ ในบางกรณีมีแขกมีอะไรมาเงี้ยก็จะมีชุดโซฟาหลักอะไรเงี้ยก็จะเดี๋ยว อันนั้นก็จะทยอยเข้ามาส่วนโต๊ะฉัน นี่ความพิเศษของโต๊ะฉันของพระนะครับ ไปนู่นแล้วมันต้องมีอะไรที่พิเศษใช่ไหมเดี๋ยวรอดูนะโต๊ะฉันเนี่ยตอนแรกหลวงพี่ก็มองว่าเอ้โต๊ะฉันเนี่ยจะทำยังไงดีเอาตอนแรกก็เอาคุยกับหลวงพี่ภูว่า งั้นเอาโต๊ะนี้ไหมถ้าเราใช้ปกติเนี่ยก็เอาสักเมตรหนึ่งหรือเมตร20แต่เวลาพระมาเยอะๆปุ๊บเนี่ย สั่งให้โต๊ะมันขยายอีกสักครึ่งเมตรเป็นเมตร50เมตร60เงี้ยก็หมุนปักมันก็จะออกปุ๊บมันก็จะบานออกเคยเห็นไหมใครไปย้ำชาน่าจะเคยเห็นนะ <laughs> ไม่ต้องยกโต๊ะมาประตบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าฉันปกติปุ๊บเนี่ยก็สักเมตร20ก็ความกว้างก็เมตร20แต่ถ้ามีพระมาเยอะปุ๊บก็หมุนปักปลดสลักมันก็จะขยายออกมาหน่อยสักเมตร80เงี้ยแต่ก็จะนั่งเพิ่มได้ ก็จะประมาณนี้อันนี้คือโต๊ะฉันมุมฉันของพระ ก็จะปรับประมาณนี้นะครับก็กำลังดูอยู่นะครับเห็นมีอยู่ในเมืองจีนไปสั่งมาก็น่าจะ ก่อนตรุษจีนเนี่ยน่าจะได้มาแล้วนะ รอเขาเคลียร์ที่ต่างๆส่วนนะครับในห้องปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ หลวงพี่เคยไปนั่งสมาธิที่ พุทธบุตรใช่ไหมแล้วมันมีเก้าอี้หนึ่งที่ถ้าป้าปีที่แล้วไปเนี่ยได้นั่งเก้าอี้ไหมเก้าอี้ที่หอฉัน ไปเชิญได้นั่งไหมเก้าอี้ที่หอฉัน ถ้าสังเกตในรูปอ่ะมันจะมีเก้าอี้สีฟ้าๆที่นั่งนั่นน่ะ มันนั่งแล้วรู้สึกว่ามันสบาย หลวงพี่ก็เลยถ้าอย่างนั้นเอาเก้าอี้ชุดนี้มาดีกว่าเป็นเก้าอี้พลาสติก หลวงพี่เคยหาดูในเทาเปาว่ามันมีลักษณะอย่างนี้ความกว้างเท่านี้ความกว้างมันพอดีกันไหมเท่านี้ไม่นั่งแล้วมัน แต่เห็นแล้วมันไม่หาเทาเปาแล้วไม่มี มัน ก็ถือว่าเขารับน้ำหนักได้เยอะให้หลวงพี่ประสงค์ทดลองนั่งละผ่านก็ถือว่าที่เหลือไม่น่ามีปัญหา หลวงพี่ประสงค์นั่งได้นี่ก็ไม่มีปัญหาแล้ว ก็ถือว่าผ่านนะก็โอเคก็นะก็ส่วนเก้าอี้เนี่ยก็ประมาณนั้นแล้วก็อาสนะชุดเนี้ยเราก็จะไม่ได้ใช้ละ ก็จะเป็น จะว่าอาสนะชุดที่เราใช้นี่เก่าหรือไม่เก่าอ่ะ ก็เทียบได้เกือบ30 ปีละ เพราะว่าไม่ใช่ตั้งแต่นู่นเลยป่ะอาสนะชุดนี้นะหลวงพี่ใช้ตั้งแต่เป็นสามเณรอ่ะ เพราะถ้าแกะปลอกมาดูนะมันจะเป็นไอตัวที่เขาใช้สมัยก่อนนู่นตั้งแต่ในนับได้เป็น30 ปีเลยตั้งแต่อาสนะรุ่นแรกๆแล้วอาจจะขนมาแล้วทีนี้เราก็มาเย็บปลอกเสริมเห็นไหมใช้คุ้มมากเลยนะใช้คุ้มมากดังนั้นอาสนะสำหรับในห้องปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นอาสนะแบบ สำหรับปฏิบัติธรรมเลยก็คือมีที่รองเท้าแล้วก็รองก้นอยู่ในตัวเดียวกันเป็นอาสนะแล้วก็พับนะ กำลังดูอยู่ครับอันนี้ก็กำลังช่วงนี้ก็กำลังทยอยเตรียมสั่งของไว้ถ้า วัดเรียบร้อยปุ๊บอะไรปุ๊บอ่ะเดี๋ยวก็ของก็ทยอยลงไปพร้อมกันที่นู่นเลยไม่ต้องขนจากนี่ไปก็รอเวลาช่วงนี้ก็เลยสำรวจของไปก่อนคร่าวๆว่าต้องใช้อะไรตรงไหนที่ในส่วนที่มันเหมาะสมแล้วก็ใช้ได้นานแล้วก็ทน อะไรประมาณนี้ก็จะเน้นเก้าอี้เสียส่วนใหญ่แล้วก็ที่นั่งพื้นอีกส่วนหนึ่ง ก็ เพราะว่าคำนวณแล้ว พื้นที่ห้องปฏิบัติธรรมเราจริงๆได้100 กว่าได้นั่งเพราะว่าในห้องปฏิบัติธรรมเนี้ยมัน10 เมตรไม่มีเสานี่ก็นั่งได้ละ2 คนอ่ะ ก็ถือว่าได้กำไรแล้ว เสามันเสียไป2 คนนะตรงนี้ในเสาต้นเดียวนี่เสียไป2 คนนะดังนั้นตรงนู้นนะไม่มีเสาไม่มีเสาปุ๊บลองหลวงพี่ไปลองยืนดูนะลองยืนดูตรงจุดไอ้ที่เมื่อวานที่ลองนั่งถ่ายรูปอ่ะหลวงพี่นั่งอยู่ตรงมุมห้องปฏิบัติธรรมมันอ่ะ นั่งมุมห้องปฏิบัติธรรมแล้วก็ถ่ายย้อนกลับไป มันก็ดูแล้วมันโล่งอ่ะมันโล่งแล้วมันเต็มอ่ะ เนี่ยอย่างตรงเนี้ยตัวนี้นี่มัน10 เมตรเนี่ยพอๆกันเลย แต่ตัวนั้นจะดูยาวกว่าไปหน่อยหนึ่งครับยาวกว้างไปหน่อย เพราะว่าที่เหลือตัดแล้วจริงๆก็ประมาณ10 เมตรกว่า10 เมตรกว่า แล้วก็ข้างหลังปุ๊บเนี่ยมันจะมีที่เก็บเวลาซึ่งกรณีเก็บบานพับเนี่ยก็จะเฉพาะงานกฐินหรืองานที่เราจัดใหญ่ๆในวัด ก็มันจะเป็นที่เก็บบานประตูอยู่ข้างหลังฉะนั้นปกติปุ๊บตรงนั้นก็จะนั่งได้อีกประมาณสัก 4-5 คนหรือไว้สำหรับวางเก้าอี้ชั่วคราวเงี้ยในวันธรรมดาก็ถือว่าโอเค ลงตัวนะลงตัวกับวัดเล็กๆนะ วัดเล็กๆนะ แล้วก็ เป็นที่ น่าอนุโมทนานะที่10 ปีนะเรามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็มาทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้ง คนไทยเราเองที่มาปักหลักปักฐานอยู่ที่นี่แล้วหลักๆนี้ใช่ไหมคนจีนก็ให้ความสนใจแล้วก็ขึ้นมาเยอะนะขึ้นมาเยอะเลย จากที่เมื่อวานก่อน2 วันที่ได้ไป วัดใช่ไหมฮะไปร่วมบุญกับวัดไทยในฮ่องกงเนี่ยนะก็ไปเห็น มันก็เห็นความแตกต่างนะความแตกต่างเห็นความหลากหลาย ในการที่ ศิษย์ตถาคตนะลูกพ่อเดียวกันซึ่งท่านก็ตั้งใจมาเผยแผ่พุทธศาสนาในเมืองฮ่องกงนี้ก็ดีนะ อยู่นี่ไม่ใช่อยู่กลางเมือง <laughs> อยู่กลางตึกนะอยู่นี่โอ้สุดบ้านเลยนะสุดบ้านนี่ก็สุดสงบเลยนะครับ <coughs> หรือไปเนี่ย ไปนี่มีคนต้อนรับเนอะไม่ใช่คนดิ มีสิงสิงไม่มีนะมีราสัตว์นะโอ้ก้าวไปนี่โอ้นกจ้องแจ้งจ้องแจ้งต้อนรับเรียบร้อยนะขึ้นไปนะก็มีเจ้าของถิ่นเจ้าของบ้านก็ต้อนรับตั้งแต่นี่ ตั้งใจเหมือนจะกระโดดใส่ก็ไม่กระโดดนะเอาเสียงมาก่อนห้อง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 มาแล้วนะก็ เห็นความหลากหลายเห็นความหลากหลายแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นหนึ่งก็คือทุกที่มีคนไปปฏิบัติธรรม สม่ำเสมอ ที่มีคนไปอย่างนั้นมันก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ในทุกที่คือทุกคน หลายๆคนที่ไปเท่าที่สังเกตเห็นก็คือว่า คนเขาก็ไปแสวงหาความสงบ ไปปลดเปลื้องความทุกข์นะหลีกหนีจากความ โกลาหลวุ่นวายนะจากในเมืองนู้นนี่บางคนก็นะไปไม่มีอะไรก็ขอไปถือศีลขอไปพักนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัด บางทีเขาก็ทำได้ไหมนี่หรอกบางทีก็นั่งเงียบๆอยู่หน้าพระพุทธรูปอ่ะ นั่งบางทีก็นั่งคุยกันสองคนแต่รู้สึกว่ามันสงบอ่ะ ก็ยังดีนะก็ยังดีนะก็เห็นก็ยังเขาก็ยังมาอย่างน้อยเนี่ยอยู่ที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็คิดว่าเขามาถือศีลคิดว่าเขามาปฏิบัติธรรมมันก็ได้ในระดับเห็นแล้วมันก็นั่นนะ อย่างไปวัดอีกที่หนึ่งก็อยู่หลังท้ายหมู่บ้านใช่ไหมเดินไปในระดับทางเรียบนี่แหละแต่ก็เข้าไปแล้วก็สงบ สงบแล้วก็เงียบมันก็เป็นที่ที่ อย่างทางเข้าไปนี่ก็แค่คนเดินเดินสวนกันนะบางทียังจะตกข้างทางเลย นะแต่ท่านก็สามารถสร้างโบสถ์นะสร้างวิหารได้ ขนหินขนทรายกันไปเนี่ยเห็นไหม แรงศรัทธามันก็เกิดขึ้นนะ อย่างวัดหลวงพ่อนะท่านก็อยู่บนเขาเนินขึ้นไปน่ะ รถวิ่งขึ้นไปนี่ยังจะเหยียบไม่ค่อยขึ้นเลย ก็ยังโอ้โหมีทั้ง ศาลาหลังใหญ่มีทั้งหินตั้ง เยอะแยะมากมายข้าวของโอ้ นะเห็นไหมก็ยังสร้างได้ ฉะนั้น พี่ว่าการที่เรามาปักหลักอยู่ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นจุดกลางจุดหลักแล้ว เราต้องทำสิ่งที่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรให้คนมาแล้วอยากมา อีกให้คนมาแล้วรู้สึกมาแล้วรู้สึกว่ามันสบายใจ แม้ท่ามกลางความวุ่นวายรอบๆนะกว่าจะขึ้นมาถึงวัดได้นะ10 ล้อถอยแล้วถอยอีกวิ่งผ่านแล้วผ่านอีกอย่างนี้นะ กว่าจะเดินผ่านรถผ่านนู่นนั่นนี่มาแต่พอขึ้นมาแล้วมันรู้สึกสงบอย่างนั้นน่ะมันถือว่าเขาคุ้มค่าในการที่เขาตั้งหน้าตั้งตามานะครับดังนั้นเราก็เหมือนกันเราปักหลักแล้วก็ปักเป็นหลักชัยเลยนะพอเราอยู่ตรงกลางน่ะไปมาสะดวกเท่าที่ไปมาเป็นยังไง ไปไทยวอก็เดินขึ้นกันโอ้เมื่อไรจะถึงใช่ไหม <laughs> ไปพุทธวิปัสสนาก็โอ้เดินไปก็กว่าจะถึงเมื่อไรจะถึงเนี่ยสุดป้ายรถเมล์ต้องเดินไปอีกโอ้โหขึ้นเลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกผ่านคอกหมูก็ผ่าน <laughs> ก็ขึ้นไปจนถึงเนินเขาสุดหมู่บ้าน ก็ไปมาแล้วใช่ไหมแล้วไปอีกอย่างหนึ่งวัดเมฆ วัดฮ่องกงธรรมารามก็ไปอีกก็สุดหมู่บ้านอีก เราก็ไปเห็นไหมแต่ละที่แต่ละอะไรมันต้องอาศัยกำลังใจมากในการ ฉะนั้นการที่เราปักหลักอยู่ตรงนี้หนึ่งคือเราอำนวยความสะดวกให้ส่วนหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะทำบุญมาอะไรมาฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องพร้อมที่จะต้อนรับ เราพร้อมที่จะตั้งรับอันเนี้ยสำคัญ นะฉะนั้นวัดเราอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ อีกไม่ถึง100 วันเนี่ยก็จะเสร็จแล้วฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมาวางแผนเราทำยังไงนะถึงจะทำให้มันเป็นระบบระเบียบทำยังไงนะคนขึ้นมาแล้วเขาถึงจะประทับใจ ทำยังไงให้คนขึ้นมาแล้วอยากมา อันนี้น่าคิดแล้วก็น่าทำแล้วก็ จะต้องช่วยกัน ด้วย ดังนั้นมันก็ไม่คุ้มเลยทุกบาททุกสตางค์ที่เราร่วมแรงร่วมใจกันมาถ้ามาแล้วเขาไม่ประทับใจเขารู้สึกหงุดหงิดใจมาแล้วนี่ก็ไม่ใช่ไม่เห็นเหมือนอย่างที่คุยเลยอะไรเลยอันนั้นแสดงว่าไม่ใช่แสดงว่าไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นนะตั้งแต่นี้ไปเราก็ต้องมาร่วมกันฝึกทั้งตัวเราเองฝึกทั้งให้ความยิ้มแย้มแจ่มใสให้การปฏิสันถานที่ ดี นะตัวเนี้ยสำคัญเลยทำไมคนถึงชอบเข้าใกล้ยายเพราะยายนอบน้อมเพราะยายมียิ้มแย้มแจ่มใสเพราะยายให้เกียรติคนก่อนเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราให้เกียรติคนอื่นเกียรตินั้นมันก็จะกลับมาหาเราเมื่อไรเราไม่มีเกียรติเราจะได้เกียรติ เมื่อไหร่ถ้าเราอยากได้เกียรตินะเราจะไม่ค่อยได้อะไรเลยเพราะอะไรรู้สึกว่าตัวเองมันมีเกียรติมากเลยก็เลยไม่เห็นเกียรติของคนอื่นแต่ถ้าเราทำตัวเหมือนไม่มีเกียรติอะไรในตัวเองเกียรติยศในตัวเองปุ๊บนะ มันจะสามารถยกคนอื่น แต่ถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่าโอ้ตัวเองสูงแล้วตัวเองมันรู้มากแล้วนู่นนั่นนี่มากแล้วเป็นยังไงครับตัวนั้นน่ะคือตัวข่ม ไม่ใช่ข่มคนอื่นอย่างเดียวนะข่มตัวเราด้วยข่มไว้อยู่นั่นแหละมันก็เลยทำให้ฉะนั้นสิ่งหนึ่งเราต้องทำตัวเหมือนว่าไม่มีอะไรแต่ความไม่มีอะไรนั่นแหละมันจะออกมาจากตัวเราเองออกมาจากใจเราเอง พอสิ่งเหล่านี้ออกมาแล้วนะคนจะประทับใจ นะเหมือนนั่งสมาธิแหละนะ เมื่อไหร่เราอยากนั่งจะตายอยากนั่งอยากนั่งอยากนั่งยิ่งอยากยิ่ง หายแต่ถ้าเมื่อไหร่นั่งสบายๆโอ้รู้สึกมันมีความสุขกว่าทุกวัน กันนะครับอันเนี้ยง่ายๆเลยนะป้าน้ำนะ <laughs> วัดเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแล้วก็ พรพระกันนะ <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัมพิติโยวิวันจันตุสัมภโร วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัม ติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินาศตุมานภวัน ขีทิงคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิน ธรรมพระจายโนจัตตารโอธรรม วัน ติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุ สัมภมังคลังรังตุสัมภเทวตาสัมภพุนนุภาเวนัสทธาโสนทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัมภเทวตาสัมภธรรมานุภาเวนัสทธา ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรังตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทีภาวันตุเต พระบูชา อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธมีนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมมีนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆมีนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา